มาค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะพี่ๆ วันนี้เจอกับนกอีกแล้วนะ บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะคะ ขายรถหมดสัญญาเช่านะคะ พี่รถปลดระวางนะคะ เป็นรถผู้บริหารขับขี่นั่นเองนะคะ เราขายราคาถูกกว่าตลาดคันละเป็นแสนเลยนะคะ พี่นกอยู่ที่สาขาบางนานะ ติดกับไบเทคบางนานะคะ หาง่ายๆเลย location นี้นะคะ ถ้ามาไม่ถูกเพิ่มเพื่อนนกได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวนกส่ง location ให้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะ เบอร์นี้สามารถโทรหานกได้ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มเพื่อนบ้านเขียวได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวส่ง location ให้ถ้าใครมาไม่ถูกนะ วันนี้อยากพาพี่ๆมาดูรถนะคะที่เราเอ่อของลูกค้าที่เราขายแล้วนะคะ และลูกค้าฝากเคลมปรับสภาพกับเรานะ มาดูว่าไอ้จากคลิปอื่นๆเนี่ยที่ดูแล้วนะคะ ที่แบบเป็นรถเฉี่ยวชนเละๆเทะๆรถมีรอยขีดข่วนรถขี้เหร่นะ เป็นเรื่องปกติเลยของรถหมดสัญญาเช่านะคะพี่ แต่วันนี้เนี่ยจะเปิดตัวกับรถสวยๆสภาพดีๆนะคะ เพราะว่ามันเคลมกลับมาแล้วนะ รถจะสวยประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวดูกันหน่อย นะคันนี้เนี่ยเป็นอัลติสนะคะ ก็ลูกค้าซื้อแล้วนะคะ ฝากเคลมนะ พี่ดูรอบคันได้เลย นี่ยังไม่ได้ทำการล้างขัดเคลือบนะ ยังไม่ได้ล้างขัดเคลือบนะคะพี่ อันนี้คือรถที่เราเคลมปรับสภาพกลับมาจากอู่นะ กลับมาจากอู่แล้วรถสวยไหมคะพี่ สวยกริบเลยอย่างที่นกบอกนะคะ นี่อย่างนี้เรียกว่ารถสวยนะ เพราะว่ารถมันทำการเคลมกลับมาแล้วร่องรอยแทบไม่มีเลยนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวเรารอทำการล้างขัดเคลือบนะ เอออีกทีนึงนะ ขัดเคลือบสีนะคะ ก็จะสวยเด่นเป็นสง่าเลยนะ เวลาลูกค้ามารับรถเนี่ยบอกเลยว่า ถูกใจโดนใจแน่นอนนะคะ นึกว่ารถคนละคัน ประโยคนี้นกเจอบ่อยๆกับลูกค้าที่ซื้อรถกับนกนะ เพราะว่าตอนที่เขามาดูเนี่ยเขาเห็นสภาพที่เรายังไม่ได้เก็บเคลมใช่ไหมพี่ มันก็จะมีสภาพแบบเฉี่ยวชนด้านหน้าบุบด้านท้ายนะคะ เป็นเรื่องปกตินะ พอเขารู้ว่าเราขายราคาถูกกว่าข้างนอกเป็นแสนเนี่ย เขาเทียบราคามาแล้วนะพี่นะ มันถูกจริง เขารับได้นะคะพี่ เขารับได้กับสภาพที่มันเป็น เพราะว่าไอ้สภาพภายนอกเนี่ยมันเก็บเคลมกันได้นะพี่นะ จะเฉี่ยวมากชนน้อยหรือว่าชนเยอะเนี่ย มันต้องเข้าอู่เคลมอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสมากเรื่องสภาพภายนอกนะพี่นะ มาซื้อรถหมดสัญญาเช่าต้องทำใจมาจากบ้านเลยว่ารถมันไม่มีสวยจริงๆฮะ รถมันไม่มีสวยนะคะ ถ้าอยากได้รถสวยต้องไปซื้อรถเต็นท์นะ ที่เขาทำมาแล้วที่เก็บเคลมเก็บร่องรอยมาหมด ตัดต่อกอไม้มาแล้ว อันนั้นคือรถสวยนะของเต็นท์นะคะ เขาก็จะบวกราคาเพิ่มนะ ขายราคาที่เราขาย ขายไม่ได้อะนะ คือเราไม่ได้ขายแพงไง เราขายราคาต้นทุนนะ เต็นท์มาซื้อของเราไปขายเนี่ย เขาก็ต้องไปเอ่อทำสีเนาะ ตัดต่อกอไม้อะไรเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็จะบวกราคาอัพขึ้นมานะ เขาก็จะขายคนราคากับนกอยู่แล้วนะ อย่างของนกเนี่ยเป็นราคาต้นทางนะพี่ ถูกกว่าเต็นท์คันละ เจ็ดหมื่น ถึงแสนกว่าเลย บางคันเนี่ยเป็นรถตู้รถ วี ไอ พี อย่างเงี้ยนะคะ ถูกกว่าข้างนอกเนี่ย สองแสนเลยนะ อ่ะก็ใครอยากได้รถอะไรก็สอบถามมาได้นะ วันนี้นกพาพี่ๆมาดูรถที่ มันเคลมกลับมาแล้วบอกเลยว่าสภาพสวยนะคันนี้เนี่ยมีเฉี่ยวชนนะมีร่องรอยนะตามปกติแล้วนะนี่เคลมกลับมาแล้วเนี่ยสวยกิ๊บเลยนะร่องรอยขนแมวยังแทบมองไม่เห็นนะยังแทบไม่มีเลยนะคะยังไม่ได้ล้างขัดเคลือบด้วยซ้ำนะคะบอกเลยอ่ะนะในส่วนของตัวสี่ประตู <coughs> นะคันนี้ก็เคลมมาแล้วนะคันนี้เคลมมาแล้วนะคะก่อนหน้านี้มีรอยนะก่อนหน้านี้มีรอยอยู่นะด้านหน้าด้านข้างนะคะคันนี้ก็เคลมกลับมาแล้วนะสวยกริบเลยนะสำหรับสี่ประตูมิตซูไททันคันนี้นะสวยๆเลยเกียร์ออโต้นะในคลิปที่แล้วก็มีบอกนะพี่นะคลิปที่แล้วก็มีบอกว่าเรามีขายอยู่นะเออห้าแสนนิดๆเท่านั้นเองนะคะรอบนี้เราเอาไปเคลมมานะรถมันคนละคันนะพี่นะอันนี้คือรถที่เคลมกลับมาจากอู่นะคะรถสวยแบบนี้เลยนะเงาแวบเลยนะเงาวิ้งเลยสีดำนะแทบไม่เห็นร่องรอยขนแมวนะคะโดยปกติสีดำอ่ะมันจะมีร่องรอยอยู่แล้วนะพี่ตามสไตล์ของสีเพราะมันดูสปอร์ตนะมันดูสปอร์ตมันก็จะดูแบบ เอ่อถ้าผู้ชายขับก็ดูเท่เลยนะคะแต่พอมันไม่มีรอยเนี่ยมันดูสวยมากนะคะเออแต่ว่ามันจะเป็นรอยง่ายนิดนึงนะพี่สำหรับสีดำนะ อ่ะนะก็นี่ก็คือรถที่เคลมกลับมาแล้วทั้งหมดนะอ่ะดูสี่ประตูกันบ้างนะฮะสี่ประตูเนี่ยในเอ่อคลิปอื่นๆนะคะที่นกพาพี่ๆไปดูรถเนี่ยมันก็จะมีเฉี่ยวชนมีร่องรอยตามการใช้งานนะพี่นะอันนี้คือรถที่เคลมมาแล้วนะคะราคาเคลมเนี่ยอยู่ที่ราคาเอ่อของของแต่ละคันนะพี่นะอยู่ที่ราคาเคลมของแต่ละคันนะเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะคะไม่เกิน หนึ่งหมื่น นะโดยปกติแล้วนะคะพี่เนี่ยก็เคลมกลับมาแล้วสภาพก็จะสวยประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะเออเดี๋ยวเราล้างขัดเคลือบนะขัดเงาซะหน่อยก็จะสวยกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะพี่ๆอ่ะอันนี้คือรถที่เราเคลมปรับสภาพกลับมาแล้วนะคะก็จะสวยประมาณนี้นะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วพี่ๆเลือกซื้อรถกับเราเนี่ยเชื่อใจไว้ใจได้ค่ะพี่นะไอ้รถคันไหนที่มันมีร่องรอยเฉี่ยวชนตามการใช้งานนะคะเราสามารถปรับสภาพให้มันสวยกริบแบบนี้ได้แน่นอนนะคะเพราะว่าเราเอ่อส่งซ่อมกับอู่อาคเนนะคะเอ่อเป็นของอินทรประกันภัยนั่นเองนะคะเป็นอู่ของเราเองเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะซื้อรถกับเราฝากเราเคลมได้เลยนะคะจ่ายค่า Accept อย่างเดียวนะคะพี่ๆรถกลับมานะสวยแบบนี้เลยเวลาพี่มารับรถนะคะก็จะบอกคำเดียวกันตลอดว่าเหมือนคนละคันนะอ่ะเนาะก็จะมีประมาณนี้นะคะรถที่เคลมกลับมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถกันต่อเลยนะคะกับโซนด้านนู้นที่เป็นรถวางขายให้กับพี่ๆนะคะก็อันนี้คือรถสวยแล้วนะเคลมมาแล้วเดี๋ยวดูรถที่ยังไม่ได้เคลมนะนี่ดูคันนี้คันนี้ยังไม่ได้เคลมนะพี่นะเนี่ยคันที่ยังไม่ได้เคลมเนี่ยก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานต่างๆนะคะนี่เราจะวงเอาไว้เรามีใบเคลมปรับสภาพนะพี่แต่ละคันมีร่องรอยไม่ตรงไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมพี่มีมากมีน้อยนะคะแล้วแต่เลยอ่ะดู H คันนี้หน่อย เอช อาร์ วี นะนี่ สีหลุดล่อนแบบนี้ นะครูดมานะครูดมาแบบนี้นะคะก็จะมีสีหลุดบ้างอะไรบ้างก็จะมีวงเอาไว้นะคะมีใบเคลมนะคะนี่ไฟทงไฟท้ายแตก นะรถหมดสัญญาเช่านี่เราเป็นแบบนี้จริงๆนะพี่นะเออสภาพมันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่ารถเราก่อนมาเลือกซื้อต้องทำใจมาจากบ้านว่ารถเราไม่มีสวยนะคะพี่พี่จะเอาแบบสวยกริบเลยเป็นไปไม่ได้นะเออสวยกริบเลยเป็นไปไม่ได้รถต้องมีร่องรอยอยู่แล้วเพราะเราเป็นรถมือสองนะคะพี่อ่ะเนาะนี่ด้านหน้าก็มีรอยนิดหน่อยโอ้นิดหน่อยเองคันนี้นะคะไม่เยอะนะพี่จ่ายค่า เอ็กเซส ฝากเราเคลมได้นะคะรถกลับมาก็จะสวยกริบเลยเหมือนกันนะคะนี่ในส่วนของตัว เอช อาร์ วี เนาะแล้วก็รถ Altis ตอนนี้เรามีรถเข้ามาใหม่หลายคันสำหรับรถ Altis นะคะใครที่ยังอยากได้ รถ Altis อยู่ยังติดต่อสอบถามนกได้อยู่นะคะเพราะว่าเอ่อในส่วนของ อาทิตย์ที่แล้วละกันนะคะรถราคาเปิดมา สองแสน กว่าบาทบอกเลยว่าจองไม่ทันกันเลยนะคะเซลล์ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ท่านนะคะเขามีลูกค้าในมืออยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นราคา สองแสน กว่าบาทเนี่ยไม่มีเหลือแน่นอนถ้ายิ่งมีหลุดออกมาแล้วพี่ยังชักช้านะตัดสินใจซื้อไม่ได้เนี่ยพี่ไม่ได้รถแน่นอนนะคะอ่ะถ้าใครอยากได้รถที่แบบขยับปีขึ้นมาหน่อยเป็นปียี่สิบเอ็ดปียี่สิบสองนะคะราคา สี่แสน ห้าแสน นะยังมีแน่นอนนะคะพี่รอราคาเปิดได้เลยเดี๋ยวราคาเปิดแล้วนกจะมาทำคลิปให้พี่ๆได้ดูกันนะคะนี่โฉมหน้าใหม่ๆแบบนี้นะมีรถหลายคันอยู่นะคะพี่ตรงนี้นะแต่มีร่องรอยทุกคันอย่างที่นกบอกนะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่รถนะคะว่าคันไหนใช้งานยังไงเนาะเพราะว่ามันเป็นรถหมดสัญญาเช่านะมีรอยทุกคันนะคะพี่แต่เราฝากเคลมกลับมาได้นะถ้าเคลมกลับมาแล้วก็รถสวยเหมือนที่พาไปดูเมื่อต้นคลิปนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะกับในโซนของตัวกระบะ <coughs> เนาะกระบะแล้วก็รถตู้นะ เดี๋ยวเราตัดกันไปที่โซนของตัวเอ่อ Smart Cab ที่เป็นโครงส้มดีกว่านะรถฮอตเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะอย่างที่นกบอกนะคะเราวาร์ปมาทางโซนกระบะบ้างนะคะอยากจะมาขายกระบะแคปโครงส้มให้กับพี่มากๆเลยนะคะเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้เราพาไปดูรถที่มันเคลมมาแล้วรถสวยแล้วใช่ไหมพี่อ่ะเดี๋ยวมาดูรถเดิมๆที่เราวางขายนะว่าเป็นสภาพไหนพี่ดูเลย นี่นะนี่รถเดิมๆนะเรารถหมดสัญญาเช่านะพี่นะนี่คันนี้มีเฉียวชนนี่แตกเป็นไง นี่มีแตกมีแค่เขาเรียกอะไรอะแค่จุ๊บอะพี่เหมือนเหมือนไปจุ๊บมาแล้วก็เออมันครูดมามันเบียดมามันก็เลยเป็นสภาพนี้นะนี่มีใบเคลมให้เขาวงให้หมดไฟตรงไฟตาเคลมให้หมดนะแบบนี้นะเขาเคลมให้หมดเลยถามว่าคันนี้ว่างไหมไม่ว่างนะพี่นะคันนี้ติดจองแล้วนะคะลูกค้ามาดูรถเลือกด้วยตัวเองนะคะลูกค้าบอกเอาคันนี้แหละนะเอาคันนี้แหละเลขไมล์แสนหนึ่งนะคะแล้วก็เขาลองสตาร์ทเครื่องยนต์เครื่องยนต์หมดแล้วนะคะเป็นเครื่องยนต์ที่ดีอยู่แล้วนะคะพี่เพราะว่ารถของเราเนี่ยเข้า เช็คระยะทุกรอบการเช็คระยะอย่างที่นกเคยบอกนะคะพี่แต่ว่ารถเนี่ยสภาพเละแบบนี้แหละนะเละเลยหนูเรียกว่าเละคำนี้หนูใช้ว่าเละนะแต่รถภายในดีมากนะพี่อย่างที่บอกว่าภายนอกเนี่ยมันซ่อมกันได้นะพี่นะจะเบียดมากเบียดน้อยรอยขีดข่วนเล็กๆหน่อยๆก็ต้องเข้าอู่ถูกไหมพี่ในเมื่อเราเลือกแล้วเราเลือกเครื่องยนต์เราเลือกภายในดีกว่านะไอ้ภายนอกเนี่ยมันเคลมกันได้นะนี่พี่ดูสภาพอย่างที่นกบอกนะพวกสติกเกอร์ต่างๆนะคะที่ติดมากับตัวรถนะเราทำการลอกออกให้นะคะพี่ลอกออกให้เรียบร้อยเลยและทำการล้างขัดเคลือบทำสปาให้เรียบร้อยนะคะเออไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะเรื่องพวกนี้อ่ะถัดจากคันนี้ไปดูคันอื่นบ้างเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยทำไมมันมีแต่รถชนหรออะไรเงี้ยไม่ใช่นะพี่นะรถคันอื่นไม่ชนก็มีนะคะแต่ว่ามีร่องรอยตามการใช้งานนะและตัวรถก็จะเลอะโคลนดินดินแบบนี้แหละนะเพราะว่าเป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะพี่เออเราขายตามสภาพนะเพราะเราขายถูกจริงนะรถนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะนกลืมบอกไปนะคะเป็นกระบะแคปเตี้ย Z Edition ปี สองพันสิบเก้า นะเป็นรถเครื่องยนต์ สองจุดสี่ J Plus นะเป็นเกียร์เออเป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่โอ้โหเจออึ่งอ่าง <laughs> อึ่งอ่างลอกลายอยู่นะพี่นี่เซลล์ top sales ของเรานะ ซื้อสดซื้อสดลอกลายเซลล์ขยันมากนะนี่เห็นไหม สภาพรถนะก็เดี๋ยวเราทำการเคลมกลับมาจากอู่แล้วนะล้างขัดเคลือบทำสปานะคนละคันเลยนะคะพี่เนาะอ่ะอย่างที่บอกไปนะรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น Smart Cab นะ สองจุดสี่ ตัว J Plus นะคะปี สองพันสิบเก้า เกียร์ธรรมดานะคะรุ่นนี้เราขายกันอยู่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะฟังไม่ผิดแน่นอนนะ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะกำเงินมาไม่เกิน สามแสน สามารถเลือกซื้อแคปปี สองพันสิบเก้า กับเราได้เลยนะคะเป็นรุ่นที่ฮอตจริงๆนะกระบะแคปโครงส้มนะคะก็จะหมดสัญญาตามรอบเนาะตามปีนะคะรอบก่อนเนี่ยอ่ามันมีปี สองพันสิบเจ็ด นะรอบนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะพี่ก็ใครอยากได้รถกระบะแคปนะก็ติดตามนกไว้ได้เลยนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นกด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อกับตัวรถตู้คอมพิวเตอร์นะแล้วเดี๋ยวไปดูว่ารถของเราเนี่ยเป็นแบบไหนรถตู้ และในส่วนของตัวรถตู้นะคะพี่เป็นคอมพิวเตอร์หน้ายาวปี สองพันยี่สิบ นะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะคะพี่เรามีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะตอนนี้นะคะถ้าพี่ๆอยากได้นะตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับรถตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวปี สองพันยี่สิบ นะถ้าเป็นเกียร์ออโต้เราขายกันอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะพี่แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเราขายกันอยู่ เก้าแแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ พี่อยากได้รถอะไรติดต่อนกกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะสำหรับช่องของนกนุชนภานะคะ ขายรถหมดสัญญาเช่านะคะ ถูกกว่าเต็นท์คันละเป็นแสน อันนี้คือประโยคที่จริงนะคะ ก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะ ฝากติดตามเซลล์คนนี้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะ กับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง ค่ะ เซลล์นกนั่นเองนะคะ อยากเข้ามาดูรถที่โกดังบางนา โทรหานกได้เลยนะคะ เราเปิดทุกวันไม่มีวันปิดนะคะ ก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ พี่ๆสวัสดีค่ะ